ความท้อแท้เป็นความรู้สึกที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายส่วนตัว แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้วิธีจัดการกับมันด้วยตัวเอง เพื่อให้เราสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ และกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง นี่คือแนวทางในการจัดการความท้อแท้ด้วยตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเติบโต ทำความเข้าใจและยอมรับความรู้สึก สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อความท้อแท้เข้ามาเยือนคือ การยอมรับและทำความเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติ อย่าพยายามปฏิเสธหรือกดทับความรู้สึกนั้น เพราะนั่นจะยิ่งทำให้คุณจมดิ่งลงไปมากขึ้น ลองหยุดพักจากสิ่งที่กำลังทำ หายใจลึกๆ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันรู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ เช่น เศร้า ผิดหวัง โกรธ กังวล อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ พยายามระบุต้นตอของความท้อแท้ให้ชัดเจนที่สุด ความรู้สึกนี้กำลังบอกอะไรฉัน บางทีความท้อแท้อาจเป็นสัญญาณว่าคุณต้องพักผ่อน ปรับเปลี่ยนวิธีคิด หรือลองเส้นทางใหม่ การทำความเข้าใจความรู้สึกจะช่วยให้คุณมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้น และเป็นจุดเริ่มต้นในการหาทางแก้ไข ปรับมุมมองและเปลี่ยนวิธีคิด ความท้อแท้มักเกิดจากวิธีที่เรามองสถานการณ์ต่างๆ ลองปรับเปลี่ยนมุมมองและฝึกความคิดในเชิงบวกมากขึ้น โฟกัสที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ บางครั้งเราท้อแท้กับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตัวเอง การเรียนรู้ หรือการลงมือทำอะไรบางอย่าง มองหาบทเรียนจากความล้มเหลว ความผิดหวังและความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุด แต่มันคือโอกาสในการเรียนรู้ ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้บ้าง ครั้งหน้าฉันจะทำอย่างไรให้ดีขึ้น ตั้งคำถามกับความคิดลบ เมื่อความคิดลบเข้ามาในหัว เช่น ฉันมันแย่ ฉันทำไม่ได้หรอก ให้ลองตั้งคำถามกับความคิดเหล่านั้นว่า เป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ มีวิธีอื่นที่จะมองเรื่องนี้ได้ไหม ฝึกขอบคุณ การฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิต แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย จะช่วยปรับอารมณ์ให้เป็นบวกมากขึ้น ลองเขียนรายการสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างแรงขับเคลื่อน เมื่อรู้สึกท้อแท้ เรามักจะไม่อยากทำอะไรเลย แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองจมปลักกับความเฉื่อยชา การลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยสร้างแรงขับเคลื่อนและพลังที่ดี แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อย ถ้าเป้าหมายของคุณดูยิ่งใหญ่และน่าท้อแท้ ลองแบ่งมันออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้น และตั้งใจทำให้สำเร็จทีละขั้น เมื่อทำสำเร็จคุณจะรู้สึกมีกำลังใจและมีแรงเดินหน้าต่อ เริ่มต้นด้วยการจัดระเบียบ บางครั้งความรู้สึกท้อแท้ก็เกิดจากความยุ่งเหยิงรอบตัว ลองจัดระเบียบโต๊ะทำงาน ห้องนอน หรือข้าวของเล็กๆ น้อยๆ การจัดระเบียบภายนอกอาจส่งผลต่อการจัดระเบียบความคิดภายใน ดูแลสุขภาพกาย ร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกัน การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินเล่น โยคะ จะช่วยปรับสมดุลอารมณ์และลดความเครียดได้ ทำกิจกรรมที่ชอบ หากิจกรรมที่คุณสนุกและรู้สึกผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ดูหนัง อ่านหนังสือ วาดรูป หรือทำสวน การทำกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้พักผ่อนจิตใจและเติมพลัง ช่วยเหลือผู้อื่น การได้ช่วยเหลือผู้อื่น แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความรู้สึกดีๆ และทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น สร้างระบบสนับสนุนส่วนตัว แม้ว่านี่คือการจัดการด้วยตัวเอง แต่การมีระบบสนับสนุนที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญ พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ การระบายความรู้สึกกับเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือคนที่คุณไว้ใจ จะช่วยให้คุณรู้สึกโล่งขึ้น และอาจได้รับมุมมองหรือคำแนะนำดีๆ กลับมา หาแรงบันดาลใจ อ่านเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือก้าวผ่านความยากลำบากมาได้ ดูวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ หรือฟังพอดแคสต์ที่ให้พลังบวก ตั้งขอบเขตและพักจากสิ่งกระตุ้น หากโซเชียลมีเดียหรือข่าวสารบางอย่างทำให้คุณรู้สึกแย่ ลองจำกัดเวลาในการเข้าถึง หรือพักจากการรับข้อมูลเหล่านั้นชั่วคราว ให้รางวัลตัวเอง เมื่อคุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้สำเร็จ หรือทำตามเป้าหมายเล็กๆ ได้ ให้รางวัลตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจ และเสริมสร้างความรู้สึกที่ดี และจำไว้เสมอว่า คุณมีพลังที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยตัวคุณเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขสบายใจในทุกๆวัน ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ